ก่อนนอนน่าจะโดนทำโทษ
หมีลุยสวนสวัสดีครับ วันนี้ทำไมเราถึงมาเปิดคลิปกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ว่ามุมนี้เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นยังไงนะครับ แค่ไม่ถึง1ปีผ่านไปนะครับ ประมาณ9เดือน และนี่ก็คือภาพเมื่อประมาณ9เดือนที่แล้วนะครับ ของที่ตรงนี้ เนี่ยคือเราลองดูภาพเปรียบเทียบนะครับ ก่อนและหลัง เราจะเห็นเลยว่ามันแห้งนะครับ แล้วก็เป็นดิน พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดตอนกลางวันแบบเนี้ยตั้งแต่10โมงถึงบ่ายถึง4โมงเนี่ย ตรงนี้คืออยู่ไม่ได้นะครับ ร้อนแดดเปรี้ยงมาก ทีนี้เราก็มาปลูกป่าผสมผสานนะครับ ผ่านไปประมาณ9เดือนนะครับ ก็เรียกรวมๆว่า1ปี คือมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูกันว่า1ปีผ่านไปมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ แล้วคืออาแทบไม่ได้มารดน้ำนะครับรดแค่ ถ้าว่างก็คือจะมารดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้เนาะ นี่ เขียวเลยนะครับ สุดๆ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่อุโมงค์ต้นไม้นะครับ ขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดู ตรงนี้เมื่อ1ปีที่แล้วนะครับ แต่จะเป็นภาพมุมอื่น แต่ว่าแน่นอนว่าเป็นคันดินเดียวกันนะครับ เราจะพาเดินลอดคันดินตรงนี้ไปเนาะ เราค่อยๆดูต้นไม้ว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ย ต้นไม้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ พูดนิดอธิบายนิดนึงคือต้นไม้ที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ย เริ่มมาจากต้นแค่ประมาณสูงแค่เท่านี้นะครับ นี่ผ่านไป1ปี คือเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เป็นการปลูกแบบผสมผสานนะครับ เราไม่ได้แบบอยากปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ตอนนี้คือเป็นความแบบภูมิใจแล้วก็ประทับใจของที่บ้านมากนะครับ ว่าคือที่ตรงนี้มันร่มจนสามารถแบบคือมีอะไรให้กินแล้วอะสามารถเก็บอะไรไปกินได้ แล้วก็ร่ม สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจที่ไร่ได้แล้วนะครับ ไปเราไปดูกันดีกว่า ต้นแรกต้นแคนะครับ แต่เป็นแคแดงนะ ใครไม่แคร์หมีลุยสวนแคนะครับต้นที่2คือเหมือนพื้นที่ตรงนี้ทุกจุดมันสามารถเก็บอะไรไปกินได้หมดนะครับ อันนั้นกล้วยนะครับ ออกเครือแล้ว วันนี้ก็ตัดหัวปีไปเยอะนะครับ เอาไว้ไปทอดกินกันที่บ้าน เมื่อกี้กล้วยต้นที่1นะครับ มะละกอนี้ยังเล็กอยู่นะครับ น่าจะเป็นโรคแหละ เพราะว่าจริงๆต้นเป็นเราได้กินไปเยอะแล้ว ปึ๊บ มาต้นนี้ กล้วยเครือที่2นะครับ ร่มรื่นมากตอนนี้ที่ถ่ายนี่3 โมงกว่านะครับ แต่คือร่มเดินได้เลยผมชอบมากเลยคือตรงเนี้ย แค่ความร่มที่เราต้องการนะครับ ต้นที่โตเร็วนะครับสนทะเลอันนี้ก็คือ ผมว่ามันสวยนะเดี๋ยวอาจจะมีแผนปลูกเป็นสวนไว้ตรงโซนตรงโน้นนะครับ เดี๋ยว1 ปีถัดจากนี้ตรงนี้น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเนาะ เราค่อยๆทำไปทีละส่วน โอเคครับอันนี้เป็นแคขาวนะครับ ก็มีผึ้งมีอะไรมาตอมเกสรเนาะ อย่างนี้ครับธรรมชาติ มันเกื้อกูลกันนะครับเราจะไม่ ที่นี่เราไม่ฉีดยาไม่ใช้สารพิษไม่ใช้แบบพวกสารเคมีเลยนะครับ อันนี้ต้น มะละกอนี่ลูกใหญ่ ได้กินไปหลายรุ่นนะครับคือมีหลายต้นมากแล้วก็อันนี้ต้น silver oak นะครับ เดี๋ยวไว้ทำตอนแยกของ silver oak อีกทีหนึ่งคือ มันโตเร็วมาก มันโตเร็วจนแบบน่าตกใจครับ กล้วยอันนี้คือต้นอันนี้มาฮอกกานีแต่ต้นนี้มัน ตั้งแต่ชุดแรกๆนะครับประมาณเกือบ2 ปีเนาะ ร่มครับบรรยากาศดีมาก เรียกว่าร่มรื่นดีกว่าคือนั่งตรงไหนก็ได้เมื่อกี้ผมมาจาก มุมเก้าอี้ตรงนั้นเห็นไหม นั่งแล้วก็แบบชมวิวโหชิลเลย โอเค นี่มะละกอนะครับ ต้นใหญ่มาก ลูกก็ใหญ่ ไปต่อครับ อันนี้ก็ต้นแคนะครับเป็น แคที่เห็นได้ทั่วไปนะครับแคขาวอีกหนึ่งต้น เก็บไปทำแกงกินนะครับ ถามว่าเก็บไหมก็ไม่ครับสูง เราเล่นครับ ทีนี้อันนี้เป็นจุดที่แบบให้ร่มเรามากๆเลยนะครับกล้วยนะครับ กล้วยตรงนี้เนี่ยคือมีหลายหนอนะหลายหนอ หลายต้นนะครับ ตอนนี้ก็ออก เครืออีกแล้วนะครับ อันนี้คือมุมนี้ผมชอบมากเลยนะครับเล็งไว้แล้วว่ามุมนี้จะต้องเอาพวกแบบ เก้าอี้เนาะมาวางไว้ คือมันล่มมันแบบ หน้ามันนั่งหลับเลยตรงเนี้ย ก็เป็นต้นสนทะเลกับชงโคนะครับอยู่ด้วยกันแล้วทีนี้มัน เหมือนมันยังไงก็ไม่รู้แต่ข้างล่างมันโล่งมันล่มนะครับ มุมนี้หน้ามันแบบแอบหลับมากเลย เดี๋ยวเราไปต่อทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแปลงที่ ปลูกมะม่วงทิ้งไว้นะครับ คือ รอดทุกต้นนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นแบบ ใครให้มาหรือไปซื้อมาปลูกเองพันธุ์แปลกๆอะไรเงี้ย รอดหมดนะครับ อันนี้คือดีใจมากๆ เพราะว่า อย่างหนึ่งเลยคือเราไม่ค่อยได้ มาดูแลทุกวันนะครับ มันก็ อาจจะแล้งไปนิดนึง นะครับ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไร คือผ่านหน้าแล้งมาแล้ว ผ่านฝนผ่านแล้งอะไรมาเรียบร้อยนะครับ ต้นไม้รอดเยอะ นี่อันนี้เป็นโซนไม้ป่าของเรานะครับ เก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ครับ เป็นบันทึกว่า ในแต่ละปีเนี่ยไร่เราเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ แต่โซนนี้เนี่ยคือ กล้วยอะโตขึ้นนะครับ แต่ว่าไอ้ต้นไม้ ป่าเนี่ยเราซื้อแบบ โตมาอยู่แล้ว โตมานิดนึงอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ปลูกจากต้นเล็กๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะล่มสบายอยู่แล้ว นี่อันนี้ก็กล้วยนะครับ คือกล้วยเนี่ยออกเยอะมากนะครับ แบบ น่าจะกินไม่ทันแล้วตอนนี้ แต่มันก็มีโซนที่ กล้วยยังเล็กอยู่ก็มีนะครับ ยังแคระยังแกนอยู่ ตอนนี้ก็ยังคิดกันอยู่ว่า มันเป็นเพราะอะไรเนาะ มันถึงโตไม่เท่ากัน ทั้งที่ คือการรดน้ำเนี่ยเราให้เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เผลอๆบางที่ที่มันแกนๆเนี่ยเราให้เยอะกว่าด้วย นี่ครับ สวนป่าผสมผสานเนาะ1 ปีผ่านไป อันนี้แค่พื้นที่ส่วนเดียวนะครับ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิน1 ปีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยถ่ายแยกไว้นะครับ คือโซนนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยได้ไปยุ่งอะไรนะครับ ปลูกเป็นป่าทิ้งไว้นะครับ รอโต วันนี้ นี่คือปลีวันนี้นะครับ ส่วนของวันนี้จริงๆมีเยอะกว่านี้เนาะ เมื่อกี้ มีคนมาเราก็แบ่งให้เขาไปนะครับ นี่คือ วิถีเกษตรชาวบ้านเนาะแบบ ปลูกสิ่งที่กินกินสิ่งที่ปลูกนะครับเหลือเราก็ แบ่งปัน ให้คนอื่นเดี๋ยวตอน ต้นคลิปเราน่าจะแทรกคลิปของที่พี่เขามาแบบ แบ่งมะละกอไป ใช้เก็บอะไรไปกินที่บ้านนะครับ มันก็เป็นความสุขเล็กๆเนาะ ที่แบบ เราปลูกเรามีเราก็ให้ดูกล้วยดิ คือ สองต้นนี้นะครับมะละกอกล้วยสองต้นนี้เล็กแต่ว่าก็ยังอุตส่าห์ออกมาให้นะครับ ขอบคุณจริงๆ โซนนี้ ยังคิดไม่ออกว่าจะปลูกอะไรก็กะว่าจะปลูกกะเพราทั้งแถบแหละ ให้มันแบบ ไม่เสียพื้นที่นะครับ เราก็ เดินวนแค่รอบๆโซนนะครับ ก็เหนื่อยแล้วนะครับเพราะว่าเราอ้วนแล้วตอนนี้ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นผักสวนครัวเนาะ ได้ใช้นะครับได้กินทุกวัน ความเปลี่ยนแปลงนะครับ1 ปีผ่านไป ดีร่มขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปเราจะมีอะไรมาแบบแบ่งปันหรือว่าอัปเดตกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย